เทเทใส่ เทใส่เลย
โอ้ถังใหญ่ซะด้วย
ใส่นี้ด้วยลูกหนู ใส่นี้ด้วย
ใส่ตรงที่ดินกุมภาด้วย
นั่นนี่นี่แหละ
ใส่ที่กุมภาวดินปลูกอ่ะ
อ๋อ หลุมนั้นด้วย
เอ้ยนั่นน่ะเก่งเก่งเก่งจังเลยว่ะ นอกจากดื้อแล้วก็ยังมีความดีอยู่นะนี่เอามาใส่นี้ด้วยเนี่ยมาเทใส่นี้ให้คุณยายด้วยลูกหนู
อะไรเหรอ
เอามาใส่ให้คุณยายด้วยนะ
ใจเลยเลย
มามาใส่นี่เลย เทเทอย่าเอาเต็มสิมันกินกำลังเจ้าของตัวน้อยอย่าไปเอาเยอะได้ไง
ตักเต็มตลอดอะ
ไปอย่าเอาเต็มอย่าเอาเต็มแพ้แรงลูกไป เก็บแรงไว้กินนมพอ
เลยนะ
เออไปมาอีก
อะไรอีกอะ
เก่งจังเลย
เล่นบอลด้วย
มาใส่นี้มาใส่ทางนี้มาใส่
ใส่เต็มมาอีกแล้ว
ใส่นี้ยาวเต็มที่ขนาดไหมฮะ
ทำไร
เทเทเท
ไง
เทเทโอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งมากไปเอามาเทใส่ตรงนู้นอีกค่ะโอ้โหมันเก่งอย่างเว้ยหลานยายเนี่ย
ไม่ได้นะ
หลานยายนะหลานยายนะเท้าใส่ยาย
ตรงไหนอีกว่ะ
ตรงนู้นลูกตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นแอมใส่ตรงนู้นครับ ตรงนู้นเลย
ตรงนี้
อย่า
ตรงนี้พอแล้วตรงนี้พอแล้ว
เก่งมาก
พอมาอีกพอมาอีก
น้ำสาว
ซื้อรองเท้าบูทมาไม่ผิดหวังเลย เหมาะกับงาน อ่า
นู่นใส่หลุมนู้นใส่หลุมนู้น
นี่ตรงมา ใส่หลุมนี้ลูก
ไปใส่หลุมนู้นลงมาหลุมนี้มาหลุมนี้
ตรงนี้ครับ
มาครับลูกหนูมา
มาเหรอ
อืมเก่งจังเลยเท่
หลานยาย
หลานคุณยายน่ารักจังเลยครับ
จังใจเหรอ
เอ๊ะหลานยายน่ารักจังเลย
คุณยาย ใจ
โอ้โหคุณยาย เอาอีกแล้ว
โอ้โหโอ้ยนั่นไม่ใส่ไม่ใส่ เดี๋ยวมันตาย เอาแต่ใส่น้ำมาอันนี้ไม่ใช่ของพี่นะเขานี่
รองเท้าหนาแล้ว นี่ตรงนี้กุมภาตรงนี้ ตรงนี้หลุมใกล้ๆก็พอ
นู้นเทตรงนู้นสิที่จะต้องใช้ที่ไปเทตรงอื่นก็พอได้ไง
ชี้เออเดี๋ยวตกเข้าไปในนั้น
นี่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 ใส่นี้ใส่นี้แล้วพอเลยป่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับหลานคุณยายครับ เก่งมากไปพอแล้วพอแล้วไป
เสร็จแล้วตบมือฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวยายปลูกก่อน
มาทางนี้ลูกทางนี้
เอานี่เอาคุณพาหิ้วน้ำมาให้ยายเอาน้ำหิ้วไปเทเทใส่นี่ดูนี่
รถนะ ใส่ช้างไหม จะได้ช้า
ไปหิ้วมาไปโอ้พอพอพออันนี้ต้นไม้หักแล้วเนี่ยปล่อยก่อนปล่อยก่อนนี่ของพี่แม็กเขาเล่นไม่ได้
ขอใจ
ของพี่แม็กเอานี่ถังนี่ตักน้ำมาให้ยาย